สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ CEO UNCHUN คอสเมติก แล้วก็ส่วน CEO หจก.วิทยุเมืองเก่าลาวบ่ได้มานะ ผมนี่เป็นเลขา มื้อนี้สิมาบอกกล่าวสินค้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้ว่า สบู่บักขามขมิ้นอัญจันทร์ ก้อนละ 45 บาทนะครับ ขายทั่วประเทศครับ ขายออนไลน์ก็ขายครับ ขายออนไลน์ก็ขายครับ ก้อนละ 45 บาท หกก้อนก็มีส่วนลด 1 โหลนี่ก็ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะครับเด้อ ใส่แล้วบ่สิลืมของเก่าเด้เนาะ ก่อนเฮาก็เคยเอาให้เบิ่งเรื่อยอยู่นะครับ นี่แหละครับ หอม กลิ่นหอมแปลกกว่าไผ น้ำบักขามขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดลอกออก บำรุงผิวให้ขาวอย่างเป็นธรรมชาติด้วยขมิ้นนะฮะ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรอัญจันทร์ หลอด 30 มิลลิกรัมครับ ขนาดพกพาสะดวกครับ นี่เป็นขนาดทดลองใช้ ขนาดพกพา กระปุกลุก 30 มิลลิกรัม นี่เลขที่จดแจ้งเบิดตัวครับ เลขที่จดแจ้งของสบู่กะ เลขที่จดแจ้งของสบู่นี่กะ ตะกี้ผมท่องได้เด้ อันมันก็ลืมเนาะ นี่เด้ 11164000 16242 นะครับ เลขที่จดแจ้ง อย. แล้วก็ส่วนยาสีฟันนี่ก็ 1116700036925 นะฮะ เนี่ย สองผลิตภัณฑ์มาต่อไป บัดนี้ ส่วนอะมิโนอัญจันทร์ฝาขาวนี่เป็นเร่งผสมเกสร เปิดตาดอก ผัวเหนียว ขยายผล ผลดก ส่วนประกอบของเขาก็มีอะมิโนร่วมเก้าชนิดครับ กรดกลูตามิก วิตามินบีร่วมนะฮะ วิตามิน แล้วก็วิตามินบี แล้วก็วิตามินบีร่วม กลูโคส เอนไซม์ครับ นี่นะ เร่งผสมเกสร เปิดตาดอก ผัวเหนียว ขยายผล ผลดก 1 ลิตรผมขายอยู่ 255 บาท คันซื้อสองขวดก็ฟรีค่าส่งเด้อ ทั่วประเทศ บาดนี้ตัวนี้ อะมิโนอัญจันทร์ฝาเหลืองสูตร 3 สูตรดึงรวง ฝาขาวน่ะสูตร 2 เหมือนกันนะครับ สูตรดึงรวงข้าวนะครับ หรือพืชผักของพี่น้องบ่ค่อยสดชื่นจังซี่ล่ะครับ มันนั่ง มันแคะ มันแกนน่ะดิ ประมาณนี้นะ มันจะกินของหวาน อันนี้เฮามีน้ำตาลทางด่วนหลายนะครับ สูตรดึงรวงนี่ สกัดจากธรรมชาติ เข้มข้นพิเศษ เหมาะสำหรับพืชทุกชนิดนะครับ ส่วนประกอบกับสารสกัดจากธรรมชาติด้วยครับเด้อ ปลอดภัยนะครับ ส่วนประกอบสำคัญก็น้ำตาลทางด่วนครับ อนุพันธ์อะมิโนรวม 20 ชนิด กรดกลูตามิก ดีกลูโคซามีน วิตามินบีรวม กลูโคสนะครับ ส่วนผู้ผลิตก็มาตรฐาน ผู้จำหน่ายก็มาตรฐานนะ เห็นบ่ นี่ อันนี้ราคานี่ก็ซื้อ 2 ขวดก็ฟรีค่าส่งทั่วประเทศ ตัวนี้ 585 นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมครับผม นี่คือสินค้าของเฮาเนาะ นะฮะ เจ้าคือบ่เอาฝาเขียวมาเนี่ยว่าซั่น ฝาเขียวคงจะเป็นเทปต่อไปกับไอ้อันนั้นครับ ฝาเขียวจะเป็นเทปต่อไปกับไอ้จุลินทรีย์อัญจันทร์ฝาแดงนะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับ